Katanyu Tonight
ขอต้อนรับสู่ Katanyu Tonight Show ที่ BigSeller ครับผมขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับเราเป็นรายการทอล์กโชว์ที่พูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้นนะครับต่อจากนี้นะครับคือทัศนคติระดับท็อปนะครับนักธุรกิจคนที่จะขึ้นมาคนนี้เนี่ยยอดขายปีหนึ่งทะลุ 2,000 ล้านนะครับจากเส้นทางขายแคบหมูสู่ธุรกิจ 2,000 ล้านนำไปสู่การเป็นนักแสดงระดับท็อปของประเทศไทยจะเป็นยังไงผมอยากให้ทุกคนรู้จักคนคนนี้ครับคุณเบียร์-ศรัณยู เพียรทำดีครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ ยิ่งใหญ่ครับ นี่เป็นงานแรกนะครับของปีนี้นะครับที่เขายอมรับมานะครับปกติงานอื่นเขาไม่ไปเลยนะครับเพราะว่าค่าตัวไม่ถึงนะครับ
ไม่มึงเลิกอวยเยอะขนาดนี้
<laughs> ธุรกิจของคุณเบียร์คือแคบหมูยายน้อยยอดขายล่าสุดเท่าไหร่ครับคุณเบียร์ครับ
2,000 บาท
โห
ไม่ใช่
ปีนี้เศรษฐกิจถดถอยลงนิดหน่อยปีนี้เศรษฐกิจถดถอยลงนิดหน่อย
ไม่ใช่
แต่อีกนิดเดียวก็ใกล้ถึงแล้ว
คือ พี่มีธุรกิจสองทางก็คือ
ครับผม
Buffalo Gag กับน้ำพริกเนี่ยก็คือ
ครับ
เขาเรียกว่าเราทำมาสักพักแล้วช่วงนี้มันคือช่วงที่แบบปล่อยไหล
ปล่อยไหล
ปล่อยไหลปล่อยไหล
ปล่อยจอยปล่อยให้ธุรกิจมันรันไปด้วยตัวมันเองเพราะว่าเราวางแผนไว้ครบถ้วนแล้ว
ใช่แต่ วันนี้ที่มาคุยก็ช่วงที่มันพีคๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ครับ ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราพูดคุยกับนักธุรกิจทั่วไปเรามักจะย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของธุรกิจของเขา
ครับ
จุดจบของธุรกิจพี่เป็นยังไงครับ
<laughs> เอาจุดเริ่มต้นสิ
เอาจุดเริ่มต้นเหรอจุดเริ่มต้นแคบหมูยายน้อยมันเริ่มต้นมาได้ยังไง
จุดเริ่มต้นก่อน ใครรู้จักน้ำพริกแคบหมูยายน้อยมั้ง
ใครรู้จักน้ำพริกแคบหมูยายน้อยมั้งครับ
มีรู้จักมีรู้จัก
เอาโห มีประมาณ5คนจากวันนี้งานเป็นหลายร้อยคนนะครับก็ถือแบบเขาเรียกอินดี้หน่อยก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่สนับสนุนฟังวันนี้จบแล้วก็เลิกอุดหนุนได้เลยนะครับเชิญต่อเลยครับ
<laughs> อ่า <laughs> ต้องบอกว่าใครไม่รู้จักก็เข้าไป search ดูใน
ครับ
Facebook น้ำพริกแคบหมูยายน้อยคือ
ครับ
หลายคนอาจจะงงๆนิดนึงเราต้องเล่าเท้าความมาอย่างนี้คือมันเกิดจาก แม่เราเนี่ยแหละแม่พี่คือเขาอยู่บ้านเขาอยากหาอะไรขายเล่นๆในหมู่บ้านซึ่งเราก็เฮ้ยเราก็มีแบบเพื่อนใน
ครับ ครับ
Facebook หลายคนอยู่เราก็
ครับ
อ่ะโอเคนอกจากขายในหมู่บ้านแล้วเนี่ยเราก็เลย เอามาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวก่อนหน้านี้เราโพสต์แต่พวกมุกอะไร เรื่อยเปื่อยซึ่งเพื่อนเราก็จะมีสายแบบตลกอยู่แล้วพอเราโพสต์อะไรที่จริงจังขายของอ่ะ
ครับ
เพื่อนมันจะแบบเห็นนะเฮ้ยมันจะคันไม้คันมืออ่ะ มึงมาอะไรจริงจังอะไรเนี่ย
<laughs> จริงจังแหมว่าจะขายหน่อยไม่มีใครเอาด้วยเลยต้องเป็นแนวล้อเล่น
<laughs> ใช่ทีนี้เพื่อนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ที่ขายน้ำพริกอ่ะ
ครับ
คือเข้ามาคอมเมนต์แบบ น้ำพริก แคบหมูเนี่ยกินไปแล้วฟันแตกไหม เอาไปหนุน ล้อรถกันไหลได้ไหม ไอ้นี่หรือเปล่าที่เอาไปเป็นแก๊งปลาหินเอาไปปลาอะไรเงี้ยคือมี
กินไม่อ้วนเพราะบ้วนทิ้งอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้
เออ คือมันจะเป็นคอมเมนต์อย่างนี้หมดเลยซึ่งเราอ่านแล้วเราชอบมันตลกดีแต่ไม่มียอดขาย <laughs> ไม่มีเลย
เออ ไม่มียอดขาย ตลกดีแต่ไม่มียอดขาย
ทีนี้เราก็ต่อยอดโดยการที่ลองเอา
ครับผม
คอมเมนต์พวกนั้นอะไปลงใน Buffalo Gag ซึ่งเป็นเพจมุกควายของเรา พอลงในนั้นอะคนแชร์รู้สึกประมาณ 20,000 กว่า
20,000
ใช่ทีนี้เริ่มมีออเดอร์เข้ามาจริง
เป็นปรากฏการณ์ที่แบบคนเล่นจนซื้อจริง
ๆ ใช่ คนก็เริ่มซื้อจนเราสักพักทำแบบนี้ไปประมาณสักปีกว่าๆเราเลยเปิด
ครับ
เพจ Facebook ชื่อว่าน้ำพริกแคบหมูยายน้อย แล้วก็เปิดด้วยความที่เราอยากเล่นมุกอ่ะแต่มันแบบ ไปไปมามาคือแบบได้ยอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ก็กลายเป็นว่าจากเรื่องตลกที่สนุกเนี่ย
ใช่
ต่อยอด
ใช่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 
คุยกันจริงจังเฉยเลย
ใช่ใช่ แต่ก็เราก็เล่นแนวนี้ตลอดอย่างเนี้ยกินหนึ่งคำสวดอภิธรรม7
เออ
คืนอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายอย่างเนาะ
มีหลายอย่างใช่
บางทีก็เป็นเหมือนวัตถุดิบอื่นที่ไม่ใช่หมูด้วยไปอุ้มหมามาอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว เขาก็ล้อกันว่าอันนี้หมูหรือหมาอะไรเนี้ยเราก็บอกว่าหมูแต่เป็นหมูพันธุ์พิเศษเรียกว่าหมูหลังอาน
ทำมากี่ปีแล้วธุรกิจเนี้ย หมูลังอานหมูลังอาน
ธุรกิจนี้ทำมากี่ปีอะ จากโพสต์นั้นอะโพสต์ที่แม่
20,000ที่มีสอง
ปี 2018
โอ้
ก็หลายปีแล้วนะ
นี่ 25ก็หลายปีนะ
ใช่แล้วก็เปิดเพจเมื่อปี 2020 ก็ประมาณ
ครับ
5 ปีตีซะ5 ปี 4-5 ปี
ถึงทุกวันนี้การทำธุรกิจออนไลน์ของพี่เบียร์ อะไรเป็นความท้าทายเป็นความยากที่ต้อง ทำให้ได้
ก็น่าจะการปรับตัว ใน ทุกๆทุกๆวันเลยด้วยซ้ำเพราะ
ครับ
มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดคือก่อนหน้านี้เราอยู่ในยุคที่ โซเชียลเข้ามาใหม่ๆมันก็จะเป็นยุคหนึ่งที่แบบเฮ้ยสามารถพิมพ์ได้แค่ตัวเทคหนังสืออย่างเดียว
ครับ
ไม่สามารถโพสต์รูปได้พออยู่ในยุคหนึ่งก็โพสต์รูปได้อยู่ในยุคหนึ่งทำเป็นคลิป อยู่ในยุคหนึ่งคลิปจะสั้นลงแล้วก็สั้นลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่คือเราก็แค่ขายตอนนี้เราก็คือมีช่องทางออนไลน์อย่างเช่นเนี่ยวันนี้ที่มาเปิดบูธก็
รูปแบบ ไปเรื่อย รูปแบบในการสื่อสารไปเรื่อยๆ
Shopee TikTok
Shopee TikTok Lazada
Lazada เนี่ย แล้วก็ใน inbox ในแฟนเพจคือเราต้องบอกว่ามันมีนะคนซื้อน้ำพริกแคบหมูยายน้อย ไป
ไปต่างประเทศเหรอ
ต่างประเทศมีบ้างมี
ประเทศอะไรที่ซื้อไป
อเมริกา
ซื้อไปถึงอเมริกา
ใช่
โหกว่าจะบินไปถึงไม่เหนียวก่อนเหรอ หรือว่าบรรจุอย่างดี
เราสุญญากาศเราสุญญากาศ
มีสุญญากาศมีสุญญากาศ
ใช่ใช่ แต่เราเวลา
จากแคบหมูยายน้อยเป็นแคบหมูยายเหนียว อะไรอะ
แต่เราก็ถามเขาก่อนแหละเวลาจะซื้อว่าเอ้ยไปไกลขนาดไหนกี่วันอะไรเงี้ยเพราะว่าแคบหมูเราไม่ได้ใส่สารกันบูดใส่กันหืนอะไรเงี้ย เพราะมันหืนอยู่แล้วไม่ต้องใส่
ก็คือหืนอยู่แล้วนะครับก็ใครสนใจแคบหมูหืนๆนะครับก็แคบหมูยายน้อยได้เลยนะครับก็กลิ่นไม่ดีแล้วก็เหนียวเคี้ยวฟันแตกนะครับก็คือ
ไม่ ก็เนี่ยก็เลยรู้สึก
เนี่ยจากจบงานเนี้ยยอดพี่ตกลงอีกนะผมว่ายอดพี่ไม่ขึ้นนะ
ไม่เป็นไร
อ่ะโอ้โหนี่ก็เป็นเรื่องราวของนักธุรกิจระดับ 2,000 บาท
2,000 บาท
ตอนที่เราเปิดงานเนี่ยผมคิดว่า 2,000 ล้านจริงๆผมอ่านสคริปต์ผิดจริงๆนะครับล่าสุดยอดขายอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับแล้วก็หลังจากจบงานนี้น่าจะลดลงนิดหน่อย ทีนี้ผมคิดว่าเรามาคุยกันเรื่องธุรกิจจากนักธุรกิจ 2,000 บาทเนี่ยน่าจะไม่ได้ประโยชน์อะไรผมชวนพี่เล่นเกมดีกว่าวันนี้ผมมีเกมชื่อเฮดอีหยังผ่อนคลายเล่นๆก่อนไปฟังเรื่องซีเรียสลองเล่นเกมเลยดีกว่าเกมนี้มีชื่อว่าเฮดอีหยัง
ได้ เฮดอีหยัง
ใช่เราจะมีรูปอยู่บนหัวแปะเอาไว้แล้วก็พี่ถามมาถามถามถามแล้วก็อะไรกันตอบ
โอเค
มีอีก2ผู้เล่นที่เป็นแบบทีมชาว Katanyu Tonight เหมือนกัน
ครับ
2คนขอเสียงปรบมือต้อนรับจอร์ดี้และเจียงจี้ครับผม
บน
ครับสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
หัวแต่ละคน
ครับ
เดี๋ยวมีรูปภาพอยู่บนหัวเดี๋ยวรูปขึ้นจอเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วพี่แค่ถามว่าใช่หรือไม่เราจะค่อยๆช่วยกันตอบ
ถามของตัวเองถามของตัวเอง
ถามคนอื่นถามคนอื่นถามตัวเองมึงจะรู้ไหมล่ะมันไว้อยู่บน อ่ะงั้นเดี๋ยวทั้ง3คนหลับตาก่อนครับ
โอเคหลับตาพี่เบียร์หลับตาผม
ได้เลยได้เลยได้เลย
หลับตาครับเอาหมวกออกด้วยครับจอร์ดี้เชิญครับเชิญทีมงานครับ รูปภาพเหล่านี้ฮะจะเป็นรูปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ product ต่างๆนะครับที่อยู่บนหัว
ครับผม
และเขาจะถามนะครับว่าข้อมูลนี้เป็นยังไงเราจะตอบเพียงแค่ว่าใช่หรือไม่
ไม่เป็นไร
ใช่หรือไม่ใช่ โอเค
ได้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 ครับ
ได้แล้วไหม
ได้ได้
มาเกมเฮดอีหยังเริ่มต้นจากพี่เบียร์ถามก่อนเลยครับ
พี่เบียร์ถามอะไรก็ได้เดี๋ยวผมตอบใช่หรือไม่
ใช่
ถามถึงในหัวพี่ใช่ป่ะ
ครับ
ใช่
อันนี้กินได้ไหม
อันนี้กินได้ไหม
กินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้พี่ไม่ได้
จอร์ดี้
ของผมเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ไหม
บางอันก็ใหญ่บางอันก็เล็ก
อ่า
บางอันก็ใหญ่บางอันก็เล็กอ่ะโอเค
คุณเจียง
ของผมเนี่ยถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ยขาย
ขายได้
โอ้
ขายได้อันนี้ราคาสูงกว่า
พี่เบียร์
1,000 บาทไหม
ไม่
ไม่
ฉลาดว่ะ
อันเนี้ยราคาสูงกว่า 1,000 บาทไหม
มึงเรียนแบบดีนะ
ลอกลอกลอก
เฮ้ยแต่ถ้าซื้อจำนวนมากๆทั้งสองอันน่ะก็สูงกว่า 1,000 บาทได้
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
คุณเจียง
หาซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อไหม
แล้วแต่
ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นนะไม่มีแต่ว่าบางที่ก็อาจจะมีก็ได้
มีบางที่มี
อ่ะตอบว่าไม่รู้แล้วกัน
โอเค
กลับมาที่พี่เบียร์
กูเอาคนอื่นมาแทนได้ไหมเนี่ย
ไม่มีในโจทย์เนี่ย
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
เอาพี่เบียร์ถามต่อ
เดี๋ยวนะอันแรกที่ถามว่ากิน
ถ้าใครมั่นใจว่ารู้คำตอบตอบได้เลยนะ
โอ้ยัง
ได้ฮะ
ถ้าชนะวันนี้ก็คือรับ ไม่มีอะไรก็มีความยินดี
เลยนะตอนแรกบอกว่ากินได้ไหมคือกินได้ใช่ปะไม่ได้กินไม่ได้แล้วก็ราคา
กินไม่ได้ เอ้ย
กินไม่ได้ปุ๊บ
ไม่ถึง 1,000 บาท
ไม่ถึง1,000 บาท เป็นของใช้ในบ้านไหม
นอกบ้านก็ใช้ได้
ใช้ที่ไหนก็ได้
จริง
จอร์ดี้
ของผมเนี่ยอันเนี้ยกับน้ำพริกแคบหมูยายน้อยอันไหนควรซื้อมากกว่ากัน
โอ้โห
อ๋อ
ต้องบอกเลยว่า
ไม่ ควรทั้งสองอย่างเลย
<laughs> โอเค
กินได้ไหม
ก็ถ้ามันหิวมากๆจริงอ่ะ
มึงเอาดี
กินไม่ได้กินไม่ได้
กินไม่ได้กินไม่ได้
ๆกินไม่ได้
กินไม่ได้
กินไม่ได้ด้วย
กินไม่ได้พี่เบียร์
นอกบ้านก็ใช้ได้ ขนาดเนี่ยประมาณนี้ไหม
ไม่
โอ้แสดงว่าต้องใหญ่
คิดถึงอะไรอยู่วะเนี่ยพี่จอร์ดี้ครับ
ของผมเนี่ยมันใช้ได้แบบเกิน1 ปีไหม
โอ้โห
ใช้ได้เกิน1 ปีไหม
อ่าฮะ
มันอยู่ถึง1 ปีได้แต่จะใช้งานไม่ได้
กูเจียง
มีทุกบ้านไหม
ไม่นะ
ไม่มีบ้าน
บางบ้านก็ไม่มีนะ
พี่ไม่มีบ้านพี่ไม่มี
บางบ้านไม่มีคุณเบียร์ครับ
คนเข้าไปอยู่ในนี้ได้ไหม
มีติดนะ ไอเนี้ยคนเข้าไปอยู่ไม่ได้แต่เนี้ยเข้าไปอยู่ในคนได้
เฮ้ย โอ้โหยังงงเหมือนเดิมอีก
จอร์ดี้ โหท่านี้เข้ามาอยู่ในคนนะสดชื่นเลย
เจง
จอร์ดี้
ของผม
ข้างล่างที่ขับกลางเลย
ขอบคุณมากพี่นี่คือกำลังใจของผมเอง
สุดยอดไง
จอร์ดี้
ของผมไอสิ่งเนี้ยเราสามารถซื้อเป็นของขวัญให้คนอื่นได้ไหม
โอ้โห
โถ่ซื้อได้
ไม่มีใครอยากได้ไม่มีใครอยากได้
ไม่อยากได้เลยเหรอ
ไม่เขาถามว่าซื้อได้เขาถามว่าซื้อได้
ไม่มี ซื้อได้ ซื้อได้กูไม่เอา เจียง
ถ้าผมซื้อสิ่งเนี้ยให้พี่อ่ะพี่อยากได้ไหม
อะไรวะ
ก็เฉยๆกลางๆไม่ได้อยากได้หรือไม่ได้ไม่อยากได้
และ โอเค
พี่เบียร์
เชื่อโอ้โหแม่งสับสนต้องเอาไอเนี่ยเข้าไปอยู่ในคนได้ <laughs> อะไรวะ
ลองถามเล่นๆลองถามเล่นๆอีกหนึ่งรอบเราต้องให้ทุกคนและเวลาใกล้หมด
ไอของสิ่งเนี้ย ที่บ้านมึงมีไหม
มี
เฮ้ย
จอร์ดี้
ของผมเนี่ยเมื่อกี้พี่บอกว่าหาซื้อไม่ได้มันเป็นของใช้ที่ใช้เฉพาะในบ้านใช่ไหม
ข้างนอกก็ได้
มัน
ข้างนอกก็ได้เหรอ
ใช้ข้างนอกก็ได้ใช้ในบ้านก็ได้
ข้างนอกก็ได้ได้
ใช้ได้หลายอย่างหลากหลายเจียง
อะไรวะ
ผมขอตอบก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณ
เฮ้ย
อย่าไปเก่งสิ
ตอบเลยเหรอ ถ้าคุณตอบถูกคุณชนะเลยถ้าคุณตอบผิดคุณลงไปเลย
ได้
ทำไมไม่บอกตั้งแต่ผม <laughs> ไม่ตอบผิดไปเลย
และนี่คือคำตอบของคุณเจียงตอบว่า
ไม่มีในร้านสะดวกซื้อ
ใช่
ถ้าให้พี่ก็เฉยๆ แล้วก็กินไม่ได้
กับ
ไม่ได้มีทุกบ้าน ไมโครโฟน
คุณตอบว่าไมโครโฟน ลงจากเวทีไปเลยครับผิดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเจียงด้วยครับนี่คือคนที่ตกรอบนะครับ
ดูได้ผมดูได้ไหม
ดูได้ดูได้ดูได้ เก่งช้า
โอ้โหยากจัง
โอ้โห
ยังถามได้อยู่ไหม
ยังถามได้อยู่ยังถามได้อยู่
อย่าตอบผิดเดี๋ยวพี่ลง
เครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
ใช้ไฟฟ้าไหม
ใช้ไฟฟ้าไหม
ผมไม่เคยเห็นใครชาร์จสิ่งนี้นะ ไม่น่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันไม่ใช้พลังงานไฟฟ้าเลยไม่ใช่
ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
จอร์ดี้
ของผมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เด็กวัยรุ่นใช้กันไหม
เด็กวัยรุ่นเหรอ
เด็กวัยรุ่นก็ไม่ใช้กันเหรอ
เด็กวัยรุ่นก็ใช้นะเด็กวัยรุ่นใช้นะ
ใช้เหรอ
เด็กวัยรุ่นใช้นะ
เอาง่าย ใช้ได้ ทุกเพศทุกวัยแล้วกัน
ทุกวัยเลยเหรอ
วัยรุ่นก็ใช้วัยผู้ใหญ่ก็ใช้
วัยผู้ใหญ่ก็ใช้
ใช่
พี่เบียร์เคยใช้ไหมเดี๋ยวให้ถามดีกว่า
พี่เบียร์
โหไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วโอเคอยู่ในบ้านที่บ้านมีด้วยเหรอ
ครับ ที่บ้านผมมีครับ
ที่บ้านมีด้วย
ที่เนี่ยกูก็มีกูบอกเลยผม
เฮ้ยที่นี่ก็มีเหรอ
ที่นี่ก็มีบางคนมี ลองมองลงไปข้างล่างลองมองลงไปข้างล่าง
อ่ะ <laughs> ที่นี่ก็มีเหรอ
บางคนใช้อยู่ด้วยตอนเนี้ย
เฮ้ย อ่ะเป็น เก้าอี้ใช่ไหมอันนี้ยังไม่ได้ตอบนะ
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ
อันเนี้ยพี่เบียร์เคยใช้ไหมของผมเนี่ย
เคย
เคย
เคยเหรอ
พี่เบียร์อีกคนละรอบแล้วต้องตอบแล้ว
เชี่ย อีกคนละรอบนะเฮ้ยที่ข้างล่างนี่ อ๋อเดี๋ยว มันใช้สวมใส่ใช่ไหม
สวมใส่
สอดใส่ดีกว่า
ข้อมูลที่มีมามันมาทางนี้ได้ยัง
ใช้คำว่าสอดใส่
เดี๋ยว
ไงวะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่แล้วใครจะมาสวมใส่ตอนนี้เอามันใช้ได้น่ะ
แต่ใช้ได้
ไม่ใช่สวมใส่
ไม่ใช่สวมใส่
จอร์ดี้
ผมต้องถามที่แบบมันรู้เลย สิ่งเนี้ยมันแมสแค่ในไทยใช่ไหม
คิดว่าจะเริ่มไม่ค่อยแมสแล้วหลังจากนี้
เหรอ
<laughs> มันก็รู้จักในไทยรู้จักในไทย
รู้จักในไทยรู้จักในไทยประมาณหนึ่ง
เอาละอันนี้
รู้จักในไทยเหรอ
นี่มึงยังนึกไม่ออกอีกเหรอจอร์ดี้
ใช้บริเวณหน้าใช่ไหม
ใช่
ใช่
เฮ้ยใช่ด้วยเหรอ
ใช้บริเวณใช้บริเวณหน้า
ใช่บริเวณหน้า
ผมอยากรู้คำตอบพี่เลยจริงจอร์ดี้
ของผมสิ่งนี้เนี่ยเอาไปทำปุ๋ยได้ไหม
ปุ๋ย เดี๋ยวมึงรู้จริงๆเหรอ ถึงถามว่าเอาไปทำปุ๋ยได้ไหม
น่าจะรู้แล้ว
ได้
ง่ายแล้ว
มา
ใช้บริเวณ
จอร์ดี้ตอบก่อนดีกว่าจอร์ดี้รู้เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณรู้แล้วผมให้คุณตอบก่อนเลยดีกว่า
ตอนนี้ ตอบก่อน
มันคือสิ่งที่
และคำตอบของจอร์ดี้ที่อยู่บนหัวก็คือ
แคปใช่ไหมขึ้นต้นด้วยแคปใช่ไหม แคปหมูป้านิดเราเล่นเราเล่นเราเล่นแคปหมูยายน้อย
โอ้
ถูกต้องครับผ
สุดยอดผม
ม อ่ะน้องตอบถูกแล้วตาพี่ละ
ใช้บริเวณหน้า
ใช้บริเวณหน้า
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า มีทุกบ้าน
ใส่เข้าไปในร่างกายได้
ใส่เข้าไปในร่างกายได้
เพิ่มให้ไหม เย็น
ผมเพิ่มไปอันนึง2 คำ
ยาดม
ถูกต้องครับผม
สุดยอด
เอ้ย เอ้ยถูกเลย
ไหลสาระไปแล้วอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับจอร์ดี้ด้วยครับพี่เบียร์อยู่กับผมหน่อยนิดนึง
ขอบคุณครับผม
ปกติ Katanyu Tonight ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้
โอเคครับ
แต่ผมต้องถามพี่เบียร์ก่อนว่าเนี่ยวันนี้หลายๆคนมาก็เป็นแบบพ่อค้าออนไลน์หรือว่าทำงานออนไลน์อยู่ในแวดวงโซเชียลมีเดีย
ครับผม
มีคำแนะนำจากนักธุรกิจใหญ่ยอดขาย 2,000 บาทให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ยังไงบ้าง
แนะนำ ในฐานะแบบว่าเราอยู่ในวงการโซเชียลมีเดียแล้วกัน คือต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองอะ คือโซเชียลมีเดียตอนเนี้ยมันก็ควบคู่ไปกับการค้าขายออนไลน์ใช่ไหม
ครับ
มันก็ เชื่อมโยงกับ marketing การตลาดต่างๆก็อยากให้ทุกคนแบบว่า คอยศึกษาว่าเฮ้ยตอนนี้เทรนด์มันเป็นยังไงแล้วก็ทำตามเทรนด์ให้ทันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันช้านิดเดียวคือเราล้าหลังเลยมันจะตามไม่ทันอะไรเงี้ยก็ทุกวันนี้พี่ก็ทำแบบนั้นกับ Buffalo Gag เราก็พยายามปรับตัวไปเรื่อยๆ
นี่ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆของนักธุรกิจที่กลางๆนะครับไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะ
<laughs> ตอนแรกยังสูงอยู่เลย
ตอนแรกก็สูงอยู่เลยตอนแรกสูงแล้วไม่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ออนไลน์ในการ นะครับแล้วก็สามารถใช้แอปพลิเคชันใหม่ๆและเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อเปลี่ยนแปลงพัฒนาธุรกิจนะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เบียร์-ศรัญญู เพียรทำดีด้วยครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มาดู Katanyu Tonight Show ของ BigSeller ขอบคุณ BigSeller ด้วยนะครับวันนี้จบโชว์ลงแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มครับขอบคุณครับ
Katanyu Tonight.